พนักงานสอบสวนของจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับทีมงานวิชาชีพครับที่ประกอบด้วยอัยการนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์และก็พนักงานอัยการ ไปสอบสอบปากคำของน้องอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับที่สำนักงานอัยการภาคสี่อย่างเป็นทางการครับ หลังจากที่แพทย์อนุญาตให้นะครับว่าจิตใจนั้นเธอเริ่มปกติแล้ว ปรากฏว่านะครับนี่นะข่าวสารแจ้งออกมานะครับว่าการสอบการพูดคุยกับเธอคราวนี้ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครับคือตั้งแต่ เก้าโมงวันนี้จนถึง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี้
โอ้
เธอนั้นนะครับนี่นะร้องไห้เป็นบางครั้งบางคราวที่ถูกเจ้าหน้าที่นั้นสอบถามครับ ด้วยคราบน้ำตานะคุณเดชานะแล้วก็เครียดด้วยก็ธรรมดานะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันมันรวดเร็วแล้วก็มันแรงมากนี่นะความเครียดที่ว่านี้นะครับก็นำไปสู่นะครับการเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงบางอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับทีมงานก็มีการสัมภาษณ์นะครับว่าเอ้น้อง
โถ อืม เด็กอะนะ ค่ะ
ทำไมไม่ขัดขืนวันนั้นล่ะแล้วทำไมต้องไปกับคุณสมรักคำสิงห์เหรอน้องตอบว่ายังไงครับนี่นะที่ไปนะครับไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าน้องก็มองคุณสมรักนะครับเป็นคนสาธารณะนะเอ้าแล้วไปแล้วครับนี่นะเพราะว่าอะไรครับไม่กล้าขัดขืนเหรอเพราะว่าคุณสมรักพ่อใหญ่บาสนั้น เป็นนักมวยว่าอย่างนั้นนะเลยไม่กล้าขัดขืนครับนี่นะ
โอ้ใช่ สู้แรงไม่ได้หรอก
ในที่สุดแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่สอบปากคำน้องทั้งหมดจบลง ตำรวจเตรียมแล้วครับที่จะมีการนี่นะแจ้งข้อกล่าวหากับคุณสมรักสามข้อกล่าวหาด้วยกันครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องทำความเข้าใจกับสาธารณชนคนทั้งประเทศว่าคุณสมรักนะครับจะโดนข้อหาสามข้อหาอะไรบ้างหนึ่งครับ พรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีครับไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารครับ สองครับ พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นแล้วก็สามครับกระทำการอนาจาร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้เป็นเตรียมพนักงานสอบสวนขอนแก่นนะครับเตรียมตั้งข้อกล่าวหา
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง